แสดงความเคารพ รองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสื่อสารกรมการทหารสื่อสารทั้งหมด อง ยกอกอึ๊บ ผมพันตรีพิเชษเจริญศรีผู้บังคับกองร้อยนายทหารนักเรียนและสิบนักเรียนกองพันนักเรียนโรงเรียนทหารสื่อสาร ได้นำในทีมนักเรียนหลักสูตรในสิบชั้นต้นเหล่าทหารสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่ห้ามากระทำพิธีปิดการศึกษาหลักสูตร ในสิบชั้นต้นเหล่าทหารสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่ห้ามีจำนวนหกสิบนายครับ พัก อึบ อึบ อึบ
เรียนท่านรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสื่อสารกรมการทหารสื่อสาร ตามคำสั่งกรมการทหารสื่อสารเฉพาะที่ สองร้อยเจ็ดสิบหกทับหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อง เปิดการศึกษาหลักสูตรในสิบชั้นต้นเหล่าทหารสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่ห้า ระยะเวลาการศึกษา สิบเอ็ด สัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีความมุ่งหมายเพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษา มีความรู้และความสามารถดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติงาน เสมียนศูนย์การสื่อสาร นายสิบศูนย์ข่าว หัวหน้าชุด หัวหน้าตอนต่างๆ ในระดับกองร้อย กองพันทหารสื่อสาร และหน่วยทหารสื่อสารอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ปฏิบัติงานในศูนย์การสื่อสารได้ทุกตำแหน่ง บัดนี้การศึกษาได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ผลการศึกษาสรุปได้ดังนี้ ผู้เข้ารับการศึกษาจำนวน หกสิบ นาย สำเร็จการศึกษาจำนวน หกสิบ นาย ระดับผลการศึกษาสูงสุด สามจุดเจ็ดสอง ระดับผลการศึกษาต่ำสุด สองจุดหนึ่งเจ็ด ระดับผลการศึกษาเฉลี่ย สามจุดสามหก สรุปผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีผู้ที่ได้รับใบประกาศเกียรติคุณดังนี้ อันดับที่สาม ระดับผลการศึกษา สามจุดหกเจ็ด สิบเอกกฤษคงเป็นนิต สังกัดกรมกำลังพลทหารบก อันดับที่สอง ระดับผลการศึกษา สามจุดหกเก้า สิบเอกสามารถ งาหอม สังกัดกองพันทหารสื่อสารที่สิบห้า กองพลทหารราบที่สิบห้า และมีผู้ที่รับโล่เกียรติยศและใบประกาศเกียรติคุณ อันดับที่หนึ่ง ระดับผลการศึกษา สามจุดเจ็ดสอง สิบเอกนิโรธ ผู้ระมาศ สังกัดกองคลังสื่อสาร กรมการทหารสื่อสาร ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสื่อสาร กรมการทหารสื่อสาร ได้กรุณาให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการรับราชการแก่ผู้สำเร็จการศึกษา และปิดการศึกษาหลักสูตรในสิบชั้นต้นเหล่าทหารสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่ห้าต่อไปครับ
ท่าน ผู้อำนวยการกองการศึกษา อาจารย์หัวหน้าวิชา ครูอาจารย์นายสิบนักเรียนตลอดจนผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการศึกษา และมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรในสิบชั้นต้นเหล่าฐานสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ รุ่นที่ห้าในวันนี้ จากรายงานผลการศึกษาของอาจารย์กำกับหลักสูตร แสดงให้เห็นว่าในสิบนักเรียนทุกท่าน ให้ความสนใจ เอาใจใส่ในการศึกษาเป็นอย่างดี และสำเร็จการศึกษาในวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีและชื่นชม ต่อทุกท่านด้วย หลักสูตรในสิบชั้นต้นเหล่าฐานสื่อสารเป็นหลักสูตรตามแนวทางรับราชการ ของนายฐานชั้นประทวน ผู้สำเร็จหลักสูตรนี้ก็เป็นความหวังของผู้ชา ที่จะต้องทำหน้าที่ต่างๆในหลักกองร้อยของกองพันทหารสื่อสาร ได้เป็นอย่างดี ในปัจจุบันเทคโนโลยีและการสื่อสาร ได้พัฒนามาอย่างรวดเร็ว และต่อเนื่องจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านต้องหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ และสามารถนำความรู้ที่ได้นี้ไปประยุกต์ใช้และพัฒนาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับงานในตำแหน่งหน้าที่และทางราชการต่อไป เราทราบดีอยู่แล้วว่าในปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของข้อมูลข่าวสาร ถ้าเป็นทหารก็เป็นเรื่องของสงคราม ข้อมูล นะครับข่าวสารต่างๆ ก็อยากจะฝากพวกเราไว้ด้วยนะ ที่ว่าเทคโนโลยีมีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องแล้ว นะสื่อต่างๆก็เป็นไป ไปตามเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นเพราะนั้นเราก็ต้อง ใช้ประโยชน์กับมันให้ถูกต้อง นะมันมีทั้ง แง่บวกและแง่ลบถ้าหากเราใช้วิจารณญาณ ในการ ทำงานหรือในการดูสื่อต่างๆนะเราก็ต้อง ต้องได้รับข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับไม่ใช่เป็นข้อมูลที่บิดเบือน แล้วนำไปแชร์ไปโพสต์อะไรต่างๆหรือไปคอมเมนต์อะไรต่างๆนะซึ่งถ้ามันไม่เป็นความจริงแล้วมันก็จะมีผลเสียกับส่วนตัวแล้วก็สังคมเป็นส่วนรวม รวมทั้ง หน่วยกองทัพบกด้วย แล้วก็ฝากพวกเราไว้ตรงนี้ให้ตระหนักไว้มากๆนะครับ และในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระบารมีแผ่ไพศาลแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ดวงทิพย์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์แห่งนายพลเอกพระเจ้าบรมเธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาของเหล่าฐานสื่อสารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือเป็นการส่วนตัว จงได้โปรดพระทานพรให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่านตลอดจนผู้ร่วมพิธี ประสบแต่ความสุขความเจริญมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจให้เกิดผลดีต่อประเทศชาติสืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปิดการศึกษาหลักสูตรในสิบชั้นต้นเหล่าฐานสื่อสารผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่ห้าณบัดนี้
ทั้งหมดอุ้ม ยกอกอุ๊บ พัก